เมื่อพ่อแท้ๆทำเรื่องเลวทรามกับลูกสาวในไส้ สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง ปีศาจเปลี่ยนหน้า หนังเปิดตัวที่บาทหลวงจุงซูกำลังช่วยเด็กสาวคนหนึ่งที่โดนปีศาจสิงร่างทว่าผู้เป็นแม่ก็ดันเปิดประตูเข้ามาขัดจังหวะทำให้พิธีล่มพังไม่เป็นท่า ซึ่งปีศาจก็หมายจะเอาชีวิตของเด็กสาว แม้จุงซูจะคว้ามือเธอเอาไว้ได้ทัน แต่ปีศาจก็บอกว่ามันจะตามจองล้านจองผลาญครอบครัวเขา ก่อนจะกัดมือจุงซูจนตกลงมาเสียชีวิต ซึ่งผู้เป็นแม่โทษว่าเป็นความผิดของเขา โดยบอกคนในหมู่บ้านทั่วไปหมด นั่นทำให้ครอบครัวของพี่ชายจุงซูต้องย้ายบ้านหนี เพราะทนแบกรับแรงกดดันที่เกิดขึ้นจากคนรอบตัวไม่ไหว แล้วพวกเขาก็มาถึงบ้านหลังใหม่ ตกดึกคืนนั้นแม่และพ่อก็นอนไม่หลับ เนื่องจากเพื่อนบ้านส่งเสียงดังลั่นทั้งคืน จนพ่อเกือบจะไปเอาเรื่อง ดีว่าแม่ห้ามเอาไว้ เช้าวันต่อมาหลังจากที่พ่อออกไปทำงาน ลูกชายก็เอาเก้าอี้มาจองที่จอดรถไว้ให้ แล้วทุกคนในบ้านก็ตกใจที่พบซากแมวถูกแขวนเอาไว้ที่หน้าต่าง โดยเฉพาะลูกสาวคนกลางถึงขั้นเป็นลมล้มทั้งยืน ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เนื่องจากเธอมีไข้ไม่สบายอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพวกเขากลับมาก็พบรถเพื่อนบ้านจอดขวางประตูเข้าออก แถมยังทับเก้าอี้ของลูกชายพังอีก พ่อที่เห็นก็ขึ้นสิครับ บอกเดี๋ยวกูจะไปเอาเรื่องแม่งเอง คนแบบนี้ต้องสั่งสอน แต่เมื่อเปิดประตูเข้ามาในบ้าน พ่อก็ถึงกับช็อก เพราะพบซากสัตว์จำนวนมากถูกแขวนคอ รวมถึงไม้กางเขนกับหัว ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นพิธีกรรมบูชายัญ จู่ๆเจ้าของบ้านก็กลับมา พ่อที่ตั้งใจจะมาเอาเรื่องก็เสียงสองซะอย่างนั้น บอกผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ซึ่งเพื่อนบ้านก็หน้าตึงไม่พูดอะไรสักคำ งั้นผมขอตัวก่อน ไม่รบกวนละครับ ตกดึกคืนนั้นเพื่อนบ้านตัวแสบก็ส่งเสียงดังเหมือนเช่นเคย แม่จึงถามพ่อว่าไหนบอกว่าคุยแล้วไม่ใช่เหรอ พ่อก็ตอบ อืม คุยแล้ว จนทุกคนในบ้านตื่นกันหมด พ่อจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ พร้อมกับเล่าเรื่องที่ชายคนนี้เอาศพแมวมาแขวนไว้ที่หน้าต่างบ้าน เมื่อตำรวจเห็นภาพในโทรศัพท์ จึงขอตรวจค้นบ้าน ซึ่งมันก็ยินดีเปิดประตูต้อนรับ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ มีเพียงกองผ้ากับเครื่องจักรตัวเดียวที่ส่งเสียงดังอยู่ ตำรวจจึงขอให้มันงดทำงานในยามวิกาล แถมยังเข้าใจว่าพ่อตั้งใจหาเรื่องเพื่อนบ้าน ตกดึกคืนนั้นขณะที่ลูกสาวคนกลางกำลังหลับ พ่อก็ได้ดึงผ้าห่มของเธอลง เขากระชากผมเธอ แล้วจดจ้องมองเลือนร่างของลูกสาวแท้ๆ บอกว่าตอนนี้เธอโตเป็นสาวสวยเชียวนะ ทำให้สาวน้อยกลัวมาก เช้าวันต่อมาเธอก็โกรธพ่อจนไม่อยู่ทานข้าวเช้าด้วย ทางด้านของแม่ก็ดูอารมณ์เสียแต่เช้า หลังทำอาหารเสร็จจู่ๆเธอก็มีท่าทางที่ผิดปกติ แล้วพอลูกชายบ่นว่ากับข้าวไม่อร่อย แม่ก็อาละวาดเสียงดังลั่น ด่าลูกชายอย่างหนัก จนเขาร้องไห้น้ำตาแตก นั่นทำให้ทุกคนตกใจ เพราะแม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ตกดึกคืนนั้นเมื่อพ่อกลับบ้านก็งงจัด เนื่องจากแม่กำลังอารมณ์ดี หัวเราะล่าเริงมีความสุข ต่างจากเมื่อเช้าโดยสิ้นเชิง หรือว่าวันนั้นของเดือน พ่อจึงถามว่าทำไมเมื่อเช้าถึงทำแบบนั้น แม่ก็งง พูดเรื่องอะไรเนี่ย เมื่อเช้าฉันไม่อยู่บ้านนะ พ่อที่อยู่เป็นก็เงียบไม่พูดอะไรต่อ เชื่อเหอะ เถียงเมียแม่งไม่เคยชนะหรอก ทางด้านของลูกสาวคนโตขณะกำลังอาบน้ำ เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนใครเข้ามา พอเช็ดกระจกก็พบน้องสาวพูดจาทำท่าทางประหลาด จนเธอต้องตามมาถามที่ห้อง น้องสาวจึงลากพี่สาวเข้ามา ขอให้เธอนอนเป็นเพื่อน พร้อมกับเล่าเรื่องที่พ่อแสดงพฤติกรรมแย่ๆใส่ ตอนนั้นเองพ่อก็เปิดประตูเข้ามาด้วยความโมโห ที่ลูกสาวกำลังพูดถึงเขาในทางไม่ดี พร้อมกับหยิบมีดคัตเตอร์ขึ้นมา ขณะที่สองสาวกำลังวิ่งหนีออกจากห้อง พ่อก็จับพี่สาวลงจากบันไดจนเธอหมดสติ นั่นทำให้น้องสาวกลัวมาก วิ่งหนีลงไปแอบที่ห้องครัวด้านล่าง หลังจากนั้นพ่อก็หยิบค้อนจากกล่องเครื่องมือ และค้นหาตัวน้องสาว ทว่าเขาก็ได้ยินเสียงลูกสาวคนโตจากด้านบน จึงกลับขึ้นมาที่ชั้นสอง ตั้งใจจะใช้ค้อนทุบเธอ ขณะที่มันกำลังจะฆ่าลูกสาว ก็มีเสียงพ่อดังมาจากด้านล่าง มันจึงเดินเข้าไปในห้องนอน แล้วพ่อก็เดินขึ้นมาจากชั้นล่าง ถามลูกสาวทั้งสองคนด้วยความมึนงงว่าเป็นอะไรกัน สองสาวก็มองเขาด้วยสายตาที่หวาดกลัวแบบจัดๆ แล้วแม่ก็เดินมา ใช้ค้อนฟาดแบบไม่ยั้งจนพ่อแขนหัก จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปในห้องนอน ตอนนั้นเองแม่ก็เดินขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อก็ผวาเมื่อกี้ยังทุบกูอยู่เลย แต่เขาก็ตั้งสติได้รีบเปิดประตูห้องนอนดู พบเพียงแต่ค้อนถูกวางทิ้งเอาไว้ สำหรับท่านที่เป็นคอหนัง ผมแนะนำ Netflix ราคาถูกเพียง 139 บาทต่อเดือน จาก 419 บาท สามารถรับชมได้ทุกเมื่อ โดยประวัติการดูไม่มีหาย รองรับทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ยกเลิกได้ทุกเมื่อ พิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนัง ลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือน สมัครง่าย โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ทางด้านของจุงซูก็หันมาปลูกผักทำสวน ตั้งใจจะลาสึกจากการเป็นบาทหลวงทว่าสังฆนายกไม่อนุญาตให้เขาสึก เนื่องจากเขาเป็นบาทหลวงที่เก่งและหาได้ยาก จุงซูจึงคิดจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ เพื่อลืมอดีตที่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตเด็กสาวไว้ได้ ตกดึกคืนนั้นลมก็พัดแรงจนไม้กางเขนตก แล้วเขาก็ได้เห็นวิญญาณของเด็กสาวคนนั้น บอกว่าจิตใจที่หวาดกลัวของเจ้าจะยิ่งทำให้ข้าแข็งแกร่ง แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น จากนั้นพ่อก็โทรมาหาน้องชาย ขอให้เขาช่วยจัดการเรื่องผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่จุงซูก็ปฏิเสธบอกว่าคืนนี้เขาจะบินไปอยู่ต่างประเทศแล้ว นั่นทำให้แม่โมโหมาก เพราะที่พวกเราต้องย้ายบ้าน ลูกๆต้องย้ายโรงเรียน ก็สืบเนื่องมาจากจุงซูทั้งนั้นทำให้พ่อและแม่มีปากเสียงกันอย่างหนัก ซึ่งแม่ก็ทนไม่ไหวตัดสินใจจะย้ายไปจากที่นี่ พร้อมกับลูกสาวคนกลาง ตอนนั้นเองจุงซูก็มาที่บ้าน หลังจากที่พ่อเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง จุงซูจึงเสนอให้ทุกคนนอนรวมกันในห้องรับแขก เมื่อทุกคนหลับเขาก็เดินตรงไปอย่างบ้านใกล้เคียง พอได้สำรวจภายในบ้าน จุงซูก็รู้ทันทีว่า ความจริงเจ้าของบ้านหลังนี้ถูกปีศาจฆ่าตายไปนานแล้ว ตกดึกคืนนั้นหนุ่มน้อยเกิดปวดฉี่ขึ้นมา ปลุกพี่สาวก็ไม่ตื่น จึงต้องไปเข้าห้องน้ำคนเดียว ตอนนั้นเองเจ้าปีศาจก็แปลงร่างเป็นหนูน้อยถือมีดเข้ามาตั้งใจฆ่าจุงซู แต่ก็แทงไม่เข้า จนต้องยอมลามือ ซึ่งเขาก็รับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้น จากนั้นจุงซูก็โทรมาหาหลวงพ่อบาทาซ่า บาทหลวงที่เก่งที่สุด พร้อมกับส่งคลิปวิดีโอที่เขาตั้งกล้องแอบถ่ายเอาไว้ นั่นทำให้ที่ประชุมลงความเห็นว่า ปีศาจตนนี้น่าจะเป็นซาตาน ทางด้านของจุงซูก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้ทุกคนในบ้านฟัง พร้อมกับบอกว่าเราคงต้องทำพิธีขับไล่ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะกูไม่ได้เป็นคนทำ แล้วจุงซูก็ถามว่าทำไมในบ้านถึงไม่มีพระแม่มาลีหรือไม้กางเขนเลย แม่จึงบอกให้ลูกสาวคนโตไปเอาที่ห้องใต้ดิน แต่เธอก็นิ่งเงียบ ลูกสาวคนกลางจึงอาสาจะไปหยิบให้ จากนั้นจุงซูก็บอกพี่ชายว่าปีศาจสิงอยู่ในร่างลูกสาวคนโต เพราะเขาแอบผสมน้ำมนต์ลงในน้ำเปล่า ซึ่งมีแค่เธอคนเดียวที่ไม่ยอมดื่ม พร้อมกับบอกให้จับตาดูลูกคนโตเอาไว้ให้ดี เนื่องจากเขาต้องไปรับบาทหลวงบาทาซ่าที่สนามบิน แต่เมื่อจุงซูมาถึงสนามบิน เขาก็รู้ทันทีว่าถูกปีศาจหลอกให้ออกจากบ้าน เพราะหลวงพ่อบาทาซ่าตัวจริงไม่ได้โทรขอให้เขามารับที่สนามบิน เขาจึงต้องรีบซิ่งรถกลับบ้านเหยียบมิดใหม่ จนหลวงพ่อแทบอยากกระโดดลงจากรถ ตอนนั้นเองก็มีฝูงอีกาจำนวนมากบินตรงมาที่รถ ประกอบกับเบรกไม่ทำงาน จึงทำให้รถสูญเสียการควบคุมพุ่งตกจากถนน นั่นทำให้ทุกคนในรถหมดสติแน่นิ่งไป ทางด้านของลูกสาวคนกลางก็ลงมาหาพระแม่มาลีกับไม้กางเขนตามที่คุณอาบอก แต่จู่ๆเตาเผาก็เปิดออก แล้วเธอก็ถูกดึงเข้าไปภายในนั้น พร้อมกับไฟที่ติดขึ้น สักพักลูกสาวคนโตก็เดินลงมา เตรียมตัวจะออกจากบ้าน พ่อจึงคิดถึงคำพูดของจุงซูที่ว่าให้จับตาดูเธอ อย่าให้ออกไปไหนเด็ดขาด เขาเลยจับหัวเธอกระแทกกับประตูจนหมดสติ จากนั้นพ่อก็จับลูกสาวมัดเอาไว้กับเตียง โดยอธิบายให้เมียฟังว่า ตอนนี้ลูกสาวเราถูกปีศาจเข้าสิง ขอเพียงผ่านคืนนี้ไปได้ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม แล้วจุงซูก็กลับมา เขาบอกพี่ชายว่าเราควรเลื่อนการทำพิธีออกไปก่อน เนื่องจากหลวงพ่อบาทาซ่าตายแล้ว ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่กล้าทำพิธีให้ เพราะเคยทำให้เด็กสาวคนหนึ่งต้องตาย แต่พ่อก็ยืนยันขอร้องให้เขาช่วยชีวิตหลานสาวด้วย นั่นทำให้เขาไม่มีทางเลือก จุงซูบอกว่าปีศาจจะเลียนแบบเป็นลูกสาวคนโต ร้องขอความเห็นใจจากพวกเรา ฉะนั้นห้ามเชื่อมันเป็นอันขาด แล้วจุงซูก็ทำการเฆี่ยนขับไล่ปีศาจแบบไม่ยั้ง โดยขอให้พี่ชายจับขาลูกสาวเอาไว้ จนท้ายที่สุดผู้เป็นแม่ก็ทนดูต่อไปไม่ไหว ต้องเข้ามาห้ามขอให้หยุดพร้อมกับรีบแก้มัดให้แก่ลูกสาว แต่ก็ถูกพ่อผลักกระเด็นออกมา ตอนนั้นเองพ่อก็เกิดหลอนเข้าใจว่าแม่เป็นปีศาจลงมือทำร้ายเธอจนหมดสติ แล้วเขาก็ได้รู้ว่าจุงซูคือปีศาจแปลงกายมา แต่มันก็สายเกินไป ในขณะที่พ่อกำลังจะถูกมันฆ่า จุงซูก็มาถึงช่วยเขาไว้ได้ทันพอดี สองพี่น้องรีบวิ่งลงมาดูหนุ่มน้อยที่ร้องไห้ไม่หยุด เพราะเห็นศพพี่สาวคนกลางเสียชีวิตอยู่ในเตาเผา จากนั้นลูกสาวคนโตก็ตามลงมา ถามพ่อว่าทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ ขณะที่พ่อกำลังรู้สึกผิด จุงซูก็สวดมนต์ขอพลังจากพระผู้เป็นเจ้า แม้ในตอนแรกเจ้าปีศาจจะแสดงอาการเจ็บปวด แต่เพียงชั่วครู่มันก็ทำการล้อเลียนจุงซู แถมยังกระโจนเข้าใส่หมายจะเอาชีวิตเขา ดีว่าพ่อใช้น้ำมนต์ลาดช่วยเอาไว้ จุงซูจึงได้โอกาสในการขับไล่ปีศาจทว่าเขาก็ถูกมันล่อลวงด้วยเสียงของหลานสาว จนเผลอใจอ่อนถูกเล่นงานซะเอง ในขณะที่พี่ชายกำลังจะถูกฆ่า จุงซูก็ตัดสินใจถอดไม้กางเขนทิ้ง เพื่อใช้ร่างกายของตนเองเป็นที่กักขังวิญญาณของปีศาจร้าย นั่นทำให้มันเข้าสิงร่างของจุงซูแทน ซึ่งตอนนี้เขายังพอครองสติเอาไว้ได้ช่วงหนึ่ง จุงซูจึงหักไม้กางเขนเป็นปลายแหลม โดยขอให้พี่ชายใช้ไม้อันนี้ฆ่าเขาซะ เพื่อที่เจ้าปีศาจจะได้ตายไปพร้อมกัน แน่นอนครับว่าพี่ชายก็ทำไม่ลง เขาจึงหยิบไม้กางเขนเสียบร่างตนเอง นั่นส่งผลให้เจ้าปีศาจถูกกำจัด แต่จุงซูก็ต้องตายเช่นกัน สุดท้ายครอบครัวนี้ก็เหลือเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นที่เหลือรอด โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ฉากเปิดของหนังเรื่องนี้ทำให้ผมคิดถึงหนังเรื่องคอนสแตนตินขึ้นมาเลยครับ เพราะเปิดเรื่องด้วยการปราบปีศาจที่เข้าสิงร่างเด็กสาวเหมือนกัน แตกต่างกันที่เรื่องนั้นโดยภาพรวมค่อนข้างสนุกกว่าเยอะ ทั้งฉากแอคชั่น ความฮา ความกวนบาทา ส่วนเรื่องปีศาจเปลี่ยนหน้าทำออกมาค่อนข้างลุ้นระทึกและเครียดกว่ามาก ก่อนจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมครับว่า คุณเชื่อเรื่องวิญญาณภูตผีปีศาจหรือไม่ เคยเจอกับตัวมาบ้างหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ สุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ